วันนี้จะมาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ
ป้า
วันนี้สิเอาไปวัดซะก่อน ไปเฮ็ดเพลซะก่อนมื้อนี้
ไก่
อ๋อ
ตอนถ่ายวันเด็ด
ไปไว้เขามาคอด อยู่นี่ก็ยังมาคอดไก่
ภาคละว่าอยู่โฮมดอกไม้
แดดบ่ถือเบิ่ง ตัวนี้ก็เปิดถ่ายมันด้วย ตัวนี้ก็เปิด
ยืดเลยจ้อย
เปิดถ่ายพร้อมกันยืด
พี่น้องคอยสิเว้าเด้อ คอยมาเบิ่งเห็ดเบิ่งแม่ ดอกคือใหญ่แท้ว่าซั่น ที่จริงเอาใส่แว่นตาสมพอเนาะ ดอกมันจังใหญ่
บ่ได้แม่นเด้อ
<laughs> นี่ นี่ เดี๋ยวเอาแกงไปวัดก่อนวันนี้ วันนี้แกงไปวัดก่อน ประกาศเด้อ ประกาศเด้อ แกงไปวัดก่อน ได้แล้วค่ะ เห็ดเฟือง เห็ดฟาง เห็ดเฟือง เห็ดฟาง
เมื่อโลกกะหานี่
บ่แม่นมันดอกใหญ่นำใส่แว่นตานี่เหรอพี่น้อง
ใหญ่ดี
พี่ พี่ นี่ ดอกใหญ่ๆ เลย เช้านี้เรามาเก็บเห็ดเฟือง ตอนแรกนึกว่ามันคือดอกใหญ่แท้สะดอก เป็นนำใส่แว่นตา บ่ได้เกี่ยวกันเด้อค่ะ ใส่แว่นตา
แกงง่ายดอกเตียงเอ้ย ถ่ายรูป
นี่เบิ่ง ได้เป็นโลพู้นได้มื้อเช้าตอนเช้านี่นะ เบิ่งแหม
ของดอกใหญ่
เอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลยพี่น้อง เบิ่งโลด นี่คือผลจากการปฏิบัตินะคะ ปฏิบัติแล้วเห็นผลเป็นที่น่าพอใจนะคะ ในอนาคตก็จะได้ต่อยอดกันนะคะ
เน่าก็จะ
เห็ดชุดแรกนะคะ เราจะแกงไปวัดก่อนนะคะ ดีที่เป็นเห็ดฟางนะคะ
ทดลองเหรอ
บ่แม่นทดลองเลย <laughs> เห็ดฟางนี่รับรองว่าบ่เบื่อแน่นอนพี่น้อง <laughs> หลังจากที่เราเก็บเห็ดเสร็จแล้ว เราก็จะเอามากวบไว้เหมือนเดิมนะคะ นี่ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะมาเก็บอีก